สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับเย่เย่เย่วันนี้ผมมาในวันที่ 23 ตุลาคมนะครับ 2563 ครับเอาละครับ ก่อนไปฟังคลิปกันนะครับ ผมขอฝากช่องไว้หน่อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เพจคนบ้าบอลแมนยูครับ โอเคนะครับ เราก็ไปฟังข่าวกันเลยครับ ล่าสุดเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มเนี่ยไฉไลเป้งป้างมากครับ โอ้ซัมระบึ้มนะครับ ก็ชนะนิวคาสเซิลมา 4-1 นะครับ แล้วก็บุกไปเหยียบจมูกปารีสแซงต์แชร์แมงถึงปาร์คเดอะแพงเนี่ย2-1ครับ ต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มการเล่นในนัดล่าสุดเนี่ย ทั้งตวนเซเบ้ทั้งเฟร็ดนะครับรวมถึงอเล็กเตเลสด้วยนะครับ ถือว่าไฉไลเป้งป้างมากเลยครับ อารอนวันบิซาก้าอีกคนครับโอ้โหต้องชมเลยครับ แผงหลังเราวันนั้นเล่นได้มีระเบียบแบบแผนสุดๆครับ ท่านผู้ฟังก็คงได้ชมเกมนี้ไปแล้วนะครับ เอาละครับ ผมจะมาพูดถึงแผนการที่โซชาเนี่ยจะวางแผนเพื่อเจอเชลซีในวันพรุ่งนี้ครับ น่าจะเป็นแผน 4-3-1-2 ครับ เอาละครับ เรามาดูผู้เล่นครับ โกน่าจะเป็นนายทวารมือหนึ่งเราครับ ดาวิดเดเคอาร์ครับ ส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเป็นอเล็กเตเลสครับ น่าจะให้ลุคชอพักก่อนนะครับ และกองหลังเราก็มาดูสภาพความฟิตของแฮร์รี่แม็กควายกันอีกทีครับว่า จะได้ลงคู่กับใครครับ แต่ตามใจผมนะครับผมว่าตุนเซเบ้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงสนามในแมตช์นี้นะครับ เพราะเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ไม่แน่ครับ ทางโซชาอาจจะให้ลินเดเลิฟกับแฮร์รี่แม็กควายลงครับ ถ้าแฮร์รี่แม็กควายผ่านความฟิตมาได้ แต่ถ้าแม็กควายไม่ฟิตครับ น่าจะเป็นตัวเซเบ้ครับ โอเคครับ เราไปที่ขวาครับ ก็น่าจะเป็นอารอนวันบิซาก้าครับ ส่วนกองกลาง2คนเนี่ยคาดว่านะครับ น่าจะเป็นเฟร็ดกับฟานเดเบคครับ โดยที่ทางโซชาเนี่ยน่าจะ drop พอป็อกบาไว้ก่อนครับ เหมือนกับเกมนัดที่แล้วครับ ส่วนหน้าต่ำก็เป็นบรูโน่แฟร์นันเดสครับ และล่าสุดมีข่าวมานะครับว่า ตำแหน่งนี้กรีนวูดเพิ่งนี้น่าจะไม่ได้ลงนะครับ เพราะล่าสุดมีปัญหากับโซชาอยู่ครับ เรื่องเกี่ยวกับ มารยาทหรือว่านิสัยล่าสุดรู้สึกจะทำตัวไม่ดีครับ ก็น่าจะเป็นฮวนมาต้าครับที่จะได้ลงแทนแดเนียลเจมส์นะครับ ส่วนซ้ายเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นแรดฟอร์ดนะครับ เพราะมาซิยาลตอนนี้ก็โดนแบนอยู่ครับ หน้าเป้าอ่ะผมคิดว่าคุณผู้ฟังก็อยากเห็นครับเอดิสันคาวานี่ครับ ให้ลงเป็นตัวจริงไปเลยครับ เพราะว่าสภาพความฟิตเขาผมว่าน่าจะเต็มร้อยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับโซชาครับว่าจะให้คาวานี่ลงหรือเปล่าครับ ส่วนตัวผมว่าให้คาวานี่ลงไปครับ ถ้าไม่ใช่เอดิสันคาวานี่เนี่ย เอาแรชฟอร์ดไปยืนหน้าเป้านะครับ หน้าทางซ้ายน่าจะเป็นแดเนียลเจมส์ครับส่วนทางขวาน่าจะเป็นฮวนมาต้าเราก็มารอลุ้นกันอีกทีครับว่าพรุ่งนี้ โซชาจะวางแผนยังไงนะครับ จะมีข่าวมาอัปเดตกันอีกทีครับพรุ่งนี้เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ทีครับโอเคนะครับถ้ายังไงแฟนปีศาจแดงครับที่ดูช่องคนบ้าบอลติดสนามและยังไม่ได้กด subscribe ผมกดนะครับวันนี้ผมขอสัก40ไลค์ครับ โอเคครับและยังไงผมขอฝากช่องไว้เหมือนเดิมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจกับเพจคนบ้าบอลแมนยูครับผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้ามาได้เลยครับโอเคครับสวัสดีครับ